สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สองแล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์เชียร์เรดฟุตบอลทีมของทางช่องได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับทางซาดิโอมาเน่แนวรุกทีมชาติเซเนกัลของเรากันก่อนเลย หลังจากเจ้าตัวตกเป็นข่าวลืออย่างหนักเรื่องการจะย้ายออกจากทีมของเราไป สถานการณ์ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นใจให้กับมาเน่หลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่เพียง สิบสอง เดือนเท่านั้นทำให้สโมสรจำใจจะต้องปล่อยตัวเขาออกมาดีกว่าสุ่มเสี่ยงที่จะเสียนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรเลยหากรอให้ถึงช่วงของปีหน้า มันชัดเจนว่าหนึ่งในสโมสรที่มีข่าวลือหนาหูกับเขามากที่สุดก็คือเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหลังจากพวกเขาเตรียมดำเนินการอย่างว่องไวเพื่อปิดดีลการคว้าตัวมาเน่ในช่วงต้นของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เลย ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้มาเปิดเผยผ่านทางรายการ Here We Go Podcast ของเขาว่ามาเน่ได้ปักใจแล้วว่าเขาจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไป ผมยืนยันได้เลยว่าซาดิโอมาเน่ได้ทำการตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้วนะโรมาโนกล่าว เขาต้องการย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลมันจะมีการแจ้งไปยังบอร์ดบริหารของสโมสรไล่ทางเยอร์เก้นคล็อปได้รับทราบอย่างเป็นทางการในไม่กี่วันข้างหน้านี้ เอเย่นต์ส่วนตัวของเขาจะเป็นคนรับหน้าที่ในการดำเนินการเรื่องนี้ทุกอย่างได้ถูกตัดสินใจไปหมดแล้วดังนั้นซาดิโอมาเน่จะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อเสนอจะเป็นเช่นไร เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าบาเยิร์นมิวนิกคือทีมที่จริงจังในการไล่ล่าตัวเขาณช่วงเวลานี้พวกเขาอยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมจริงๆและก็เตรียมยื่นข้อเสนอแรกเข้ามาให้ทางลิเวอร์พูลรับไว้พิจารณา ทั้งนี้บาเยิร์นต้องการจะดำเนินการดีลนี้ให้เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วเพราะพวกเขารู้ว่าหากปล่อยให้เวลาเนิ่นนานไปมันก็จะมีสโมสรอื่นที่พร้อมจะเข้ามาแข่งขันแย่งชิงตัวนักเตะด้วย ไหนๆก็ฟังคำยืนยันจากทางฟาบริโซ โรมาโนในเรื่องอนาคตของทางซาดิโอ มาเน่กันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูคำแนะนำจากอีกหนึ่งนักข่าวชื่อดังกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางจารุก้า ดิมาซิโอ กูรูด้านการซื้อขายนักเตะของทาง Sky Sport อิตาเลียที่ได้ออกมาฝากคำแนะนำไปยังทางมาเน่ด้วยเช่นเดียวกันว่าบาเยิร์นมิวนิกจะเป็นจุดหมายปลายทางที่ perfect สำหรับเขา บาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่เหมาะสมกับทางซาดิโอ มาเน่โดยธรรมชาติเลยนะ นั่นเป็นเพราะว่าเขาต้องการย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆ และบาเยิร์นเองก็ต้องการนักเตะอย่างเขาเพื่ออนาคตของทีม ดิมาซิโอกล่าว พวกเขาไม่ได้ต้องการเอาดีลการคว้าตัวมาเน่ไปเกี่ยวข้องกับทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แต่อย่างใดนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเลวันดอฟสกี้ย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาตามความต้องการของเจ้าตัว พวกเขาก็จะได้นักเตะที่สามารถเข้ามาทดแทนลงเล่นในส่วนของเขาได้ แต่ในทางกลับกันหากเขาไม่ได้ย้ายทีมออกไป มาเน่เองก็สามารถที่จะย้ายเข้ามาและลงเล่นร่วมกับเขาได้ ดังนั้นแล้วมาเน่คือตัวเลือกที่ perfect สำหรับทางบาเยิร์น และผมก็คิดว่าเขาจะลงเอยด้วยการย้ายไปที่นั่น หากลิเวอร์พูลและบาเยิร์นสามารถหาข้อตกลงร่วมกันในดีลนี้ได้ บาเยิร์นเป็นสโมสรที่ perfect สำหรับมาเน่ นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเน้นเกมรุก และทางยูเลียนนาเกลมันเองก็เป็นโค้ชที่ perfect อย่างแท้จริงสำหรับตัวของเขาด้วย หลังจากที่เขาใช้เวลาอยู่กับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนาน ผมก็คิดว่าบาเยิร์นมิวนิกน่าจะเป็นตัวเลือกที่ perfect สำหรับความทะเยอทะยานของซาดิโอมาเน่ณช่วงเวลานี้ มาพูดถึงนักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากทีมไปในอนาคตอันใกล้อย่างทางซาดิโอมาเน่กันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูคนที่มีโอกาสตบเท้าเข้าสู่ทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางจาร์ร็อด โบเว่นแนวรุกตัวเก่งของทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเอง หลังจากทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้มาพักใหญ่ๆแล้ว ก่อนหน้านี้แม้แต่ทางฟาบริโซ โรมาโนและก็รวมถึงทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลเองก็เคยออกมายอมรับว่าสโมสรชื่นชมในตัวของนักเตะรายนี้อยู่จริงและเขาก็อยู่ในเรดาร์ที่ทางเยอร์เก้นคล็อปจ้องมองอยู่ ล่าสุดแพตตี้เคนนี่อดีตผู้รักษาประตูของทางลีดส์ยูไนเต็ดที่ในตอนนี้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอลก็ได้ออกมาสนับสนุนแนวความคิดดังกล่าวว่าลิเวอร์พูลสมควรจะดึงตัวทางโบเว่นเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของมาเน่ จาร์ร็อด โบเว่นเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่ออย่างยิ่งเลยนะ เคนนี่กล่าว ในตอนนี้เจ้าตัวก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ภายใต้การทำทีมของทางแกเรต เซาเกตเป็นครั้งแรกไปแล้วอีกด้วย นั่นสะท้อนได้เห็นเลยว่าเขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากขนาดไหนกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดและทุกครั้งที่ผมได้ดูเขาลงสนามให้กับพวกเขา เขาก็เป็นนักเตะที่มักจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่ตลอดเวลา หากเราพิจารณาเกมการเล่นของเขาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว เราก็จะเห็นได้เลยว่าเขาทำได้ดีกว่านักเตะคนอื่นๆนะ ดังนั้นนั่นจะเป็นตัวเลือกที่ทางลิเวอร์พูลให้ความสนใจ ผมก็แค่คิดว่ามันจะเป็นดีลที่สุดยอดมากสำหรับพวกเขา ผมเข้าใจว่าลิเวอร์พูลเองใกล้ความสนใจในตัวนักเตะมาตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว ดังนั้นในความคิดเห็นของผม ผมพนันได้เลยว่าเขาจะเป็นตัวแทนที่ perfect ของซาดิโอ มาเน่ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูประเด็นเรื่องความสนใจในตัวนักเตะของทีมเราจากสโมสรในภายนอกในช่วงเปิดตลาดรอบนี้กันบ้าง ก่อนหน้านี้คีลิย็อง เอ็มบัปเป้ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเพิ่งจะเปลี่ยนใจกลางคันด้วยการกลับลำหันมาต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรออกไปอีกสามปีด้วยกัน ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็มีอำนาจต่อรองเหนือกว่าทางเปแอสเชและล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟิชาเยสสื่อชื่อดังแดนกระทิงดุก็ได้อ้างว่าเขาต้องการให้ปารีสแซงต์แชร์แมงไปดึงตัวอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าของเขามาเสริมความแข็งแกร่งในถิ่นปาร์คเดอะแปรง เขาคนนั้นก็คือฟาบินโญ่มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลของเรานั่นเองหลังจากพวกเขาทั้งคู่เคยลงเล่นร่วมกันมาตั้งแต่สมัยที่พวกเขายังค้าแข้งอยู่กับทาง อาร์ เอส โมนาโกอีกหนึ่งทีมชื่อดังของศึกลีกเอิง ในตอนนั้นทั้งเอ็มปาเป้และฟาบินโญ่ต่างก็เป็นกำลังหลักสำคัญที่ช่วยให้โมนาโกหักปากกาเซียนทุกสำนักด้วยการผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ นอกจากนี้พวกเขาก็ยังทำผลงานชิ้นโบแดงด้วยการทะลุเข้าถึงรอบตัดเชือกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้ทางเอ็มปาเป้รู้ถึงความสุดยอดของฟาบินโญ่เป็นอย่างดีและอยากจะได้ตัวเขากลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง อย่างไรก็ตามการที่พวกเขาจะโน้มน้าวให้ทางลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวฟาบินโญ่ออกมาก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักเมื่อในตอนนี้เขาได้สร้างตัวขึ้นมาจนกลายมาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดของโลก นอกจากนี้ตัวของฟาบินโญ่เองก็เพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วยาวไปอีกห้าปีทำให้เขามีสัญญาผูกมัดในถิ่นแอนฟิลด์ไปจนกระทั่งเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบหก เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้กันบ้าง อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วในตอนต้นคลิปว่ามันมีโอกาสสูงมากที่ทีมของเราจะเสียทางซาดิโอมาเน่ออกจากสโมสรซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าท้ายที่สุดแล้วจะได้ค่าตัวจากการขายเขากลับมาที่ตัวเลขเท่าใดกัน คำถามก็คือแล้วทีมของเราจะไปเซ็นสัญญาคว้าตัวใครเข้ามาทดแทนที่เขาซึ่งล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดลี่มิลเลอร์สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าพวกเขาหมายตามมาที่ทางราฟินญ่าแนวรุกตัวเก่งของทางลีดส์ยูไนเต็ด อันที่จริงแล้วนี่คือเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาก่อนที่สุดท้ายสโมสรจะหันไปเซ็นสัญญาคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซมาจากทาง เอฟ ซี ปอร์โตในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตามยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ก็เตรียมรื้อฟื้นแผนการในการไล่ล่าตัวนักเตะขึ้นมาอีกครั้งและในหนนี้พวกเขาก็มีดีลเด็ดเอาไว้ล่อใจทางลีดส์ยูไนเต็ดเสียด้วย เมื่อลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอด้วยการแนบทางทาคุมิ มินามิโนะดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเราเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอบวกกับเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อล่อใจให้ลีดส์ยอมปล่อยตัวทางราฟินญ่าออกมา แน่นอนว่าข้อเสนอดังกล่าวนั้นถือว่าน่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับทางลีดส์เองเพราะพวกเขาก็เคยให้ความสนใจในตัวมินามิโนะมาตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเช่นเดียวกันแต่ไม่ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเขา นอกจากนี้การที่ลีดส์มีทางเจสซี่มาร์ชอดีตนายใหญ่ของทางเรดบูลซัลซ์บวร์กซึ่งเป็นเจ้านายเก่าของมินามิโนะกุมบังเหียนอยู่ก็ทำให้ความเป็นไปได้ของดีลนี้มีมากขึ้นตามไปด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ